ที่ประทับใจท่านผู้กำกับ ท่านผู้นิรันดร์ ทองเกษมตระกูลนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ ตรงมาจากพิราราชนะครับ วันนี้มาให้กำลังใจลูกหลาน มาให้กำลังใจคณะฟ้อนทุกคณะ โอ้ย เสียดายแต่ว่าคณะหมู่ 9 หมู่ 6 ขึ้นฟ้อนไปแล้ว บ่ฮู้ว่ามีรางวัลเอามาอยู่บ่เนาะ ฟ้อนไปทุกรอบ ครับ คุณครูสุภาพ คุณทองนะครับ กำกับการแสดง โอ้ย อีหล่าวุ้นเส้นไฟน้ำหนักลดพอดีละ โอ้ย หยุดเปิดเปิดอยู่หมด เออ ลูกพี่เห็นโตเลยนะ เอ้า สวยมากลูก สวยมาก นี่คือวิธีการที่เราจะนำเอาเยาวชนของเรามาเข้าสู่ประเพณีนะครับ ในงานของบ้านของเมือง ครับ นำทีมโดยศิลปินเอกของโรงเรียนวัดบ้านเปาะของเรานะครับ ไปแข่งขันในงานศิลปะหัตถกรรมปี 2568 ได้รางวัลเหรียญทองมานะครับ น้องกั้น นักร้องเสียงดี โอ้ย เสียงร้องว่าแม่นจากแดนจากตัวจริงนะครับ